สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมมีลี่ค่ะ นี่พามาชมสวน สวนดอกไม้เพื่อนบ้าน ดอกไม้กำลังงามกำลังงาม เจ้าของสวนก็นั่งตัดดอกไม้อยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง แต่บ่ถ่ายลาวเนาะค่ะเนาะ นี่ สวนพี่น้อง กำลังทำความสะอาดสวน นี่ผลไม้เนาะพี่น้องเนาะต้นบักแอปเปิล มีแต่ดอกไม้ดิพี่น้องจ๋าพี่ อ้าวรถไฟรถไฟ รถไฟมาอีกแล้ว มาบ้านข่อยเนี่ยพ่อต้องรถไฟเลยพี่น้องจ๋า รถไฟคันบักยาวพี่น้องเอ้ย แน่พุ่น มีแต่ดอกไม้ดิพี่น้องมันบ่ทันได้ขึ้น ย่างระวังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นแพงดอกไม้เพิ่นนี่พี่น้องเนี่ย เฮาต้องระวัง บ่ให้เหยียบดอกไม้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ ดอกไม้กำลังสิขึ้นแต่งามๆ พัฒนาสวน <laughs> อันมื้อนี้เป็นสลัดเด้อค่ะเด้อเขาเอิ้นเป็นสลัด นี่ หน้านี้มันจะขึ้น เป็นเมื่อเพิ่นขี่จักรยานเพิ่นเต็มอยู่ ขนาดอากาศบ่ดีดิพี่น้องนี่บ่มีแดด เพิ่นก็ย่างขี่เต็มอยู่ นี่ก็ต้น ผลไม้ เห็นกะ What is name? What is name of เออนี่ต้นหิมเปีย ลูกแดงๆไหมพี่น้อง ลูกแดงๆเนาะยามนั้นมันสิยามเป็นหน่วยแดงเต็มเลยดินี่ นี่เรามาตัดแต่งกิ่ง นี่ต้นหิมเปียเด้อพี่น้องเด้อลูกแดงๆน่ะนะ แซ่บพี่น้องแซ่บเป็นผลไม้เนาะค่ะเนาะเห็นบ้านเฮาไปขายเยอะ นี่สวนเพิ่นเฮ็ดแล้วดิพี่น้องเพิ่นเริ่มเฮ็ดแล้วของยายจอยยังบ่ทันเฮ็ดอยู่ นี่ นี่ มีแต่ดอกไม้ดิพี่น้องจ๋าบ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้กำลังขึ้น เจ้าของสวน กลมโกกลมโกยอยู่ <laughs> พี่น้องดอกไม้กำลังขึ้นกันขึ้นงามงามดินี่ล่ะยายจอยอัน มาถ่ายจออันนี้ล่ะลงเนาะพี่น้อง ดอกไม้มันงามหลาย ดอกไม้เล่าสิงามงาม เพื่อนบ้านเด้อพี่น้องเด้อเราเป็นพยาบาล เราบ่แพงกับยายจอยดิพี่น้องจ๋า นี่ สารฝรั่งแฟมิลี่พามาเมืองเนาะพี่น้อง อีสานฝรั่งแฟมิลี่ก็มาถ่ายคลิปพี่น้อง สวนเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลาวเตรียมตัวไว้เบิดแล้ว ลาวมาพรวนดินไว้เบิดแล้ว ยายจอยยังบ่ทันว่าสิได้พรวนอีหยังอยู่ นี่ ลาวพรวนเบิดแล้ว เบิ่งดอกไม้อันนี้เนี่ย เห็นบ่ สีม่วงงามงามพี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ เบิ่งแน่ Schöne Blumen, schön Farbe เนี่ย มันออกดอกไหมพี่น้องจ๋า งามคัก
Blaustern.
เออ ลาวชื่อว่า Blaustern พะนะ Blau แหม Stern แปลว่าดาวนะพี่น้องเนาะ เนี่ย Blaustern พะนะ ลาวว่า เนี่ย ชื่อว่า Blaustern ว่าซั่นว่า คันบ่บอกยายจอยก็บ่รู้ดอกพี่น้อง ชื่อดอกไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ที่แรกยายจอยว่าสิมานั่งอยู่นี่ล่ะ บัดนั้นมีดอกไม้พี่น้อง ย้านเหยียบดอกไม้ลาว ยายจอยก็สิไปไล่อยู่ข้างนอกพุ้นล่ะ เฮ็ดถ่ายคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาเบิ่งดอกอันนี้บัดนี้ อันนี้เด้ Was Name นี่ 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 นี่
Lenzenrose.
Lenzenrose ว่าซั่นว่า เบิ่งพี่น้อง นี่ ดอก Lenzenrose งามบ่หมู่เจ้าว่า นี่ อีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ได้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ